สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Araya Psk นะคะ ในสำหรับใครนะคะที่เป็นยูทูบเบอร์มีปัญหาว่าคลิปเรายาวนะคะ แล้วมันมีหลายบทอยู่ในนั้น เราต้องการที่จะแบ่งคลิปให้มันเป็นส่วนๆนะคะ เพื่อให้คนดูเนี่ยสามารถดูได้เข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูในส่วนที่เขาอยากดู เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการทำสารบัญคลิปนะคะใน YouTube เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเค อย่างแรกนะคะ เราก็เข้ามาใน YouTube ก่อนเลยค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะกดเข้าไปที่ YouTube Studio ของเราตรงนี้นะคะ มุมขวาบนนี้ เข้าไปที่ YouTube Studio ของเราก่อน แล้วก็ทีนี้เราไปดูเนื้อหาของเรา แล้วก็คลิกไปในคลิปที่เราต้องการที่จะเพิ่มสารบัญนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราอยากเพิ่มสารบัญในคลิปนี้ เราก็เข้าไป แล้วก็ เราก็อาจจะเปิดคลิปไว้อีกหน้าหนึ่งนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ที่ต้องพิมพ์อย่างแรกก็คือศูนย์แล้วก็ โคลอนแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะคะ เพื่อเหมือนมันจะเป็นอัลกอริทึมอย่างหนึ่งอะมันไม่ใช่อย่างอัลกอริทึมมันเป็นโค้ดอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ YouTube เนี่ยมันจับได้ว่าเราอะต้องการที่จะใส่ให้มันเป็นวรรควรรคเป็นสารบัญแบบนี้นะคะ ก็ต้องมีศูนย์แล้วก็โคลอนนะคะ แล้วก็ศูนย์ศูนย์เออไม่ใช่เป็นศูนย์แล้วจุดอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นศูนย์แล้วก็ semicolon ทีนี้เรามาดูว่าอ่ะคลิปเรามันเริ่มคุยตั้งแต่เมื่อไหร่ สมมุติว่าเราต้องการที่จะเริ่มต้นตรง ศูนย์จุดสี่หก ศูนย์ สี่หก แบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะพิมพ์ไปว่าความยาก อย่างนี้ อ่ะแล้วทีนี้เราลองบันทึกดูนะคะ บันทึกปุ๊บ ไปรีตรงนี้ใหม่ นี่ตรงนี้นะคะก็จะมีแบบเป็นเส้นให้ แล้วก็เขาจะเขียนว่า intro แล้วก็ความยากให้ด้วยนะคะ เวลาที่คน search แบบ เวลาที่คน search ใน Google นะคะ แล้วมันไปตรงกับหัวข้อนึงเนี่ยของเรา มันก็จะทำให้คลิปของเราสามารถถูกเห็นได้มากขึ้นด้วยเหมือนกัน เวลาที่เรามากดอย่างเงี้ยมันก็เข้าไปในเรื่องเลยเนาะ เนี่ยมันจะเด้งไปข้างหน้าข้างหลังให้เองโดยอัตโนมัติเลยนะคะ สิ่งสำคัญนั่นแหละก็คืออย่าลืมพิมพ์ว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แบบนี้นะคะ แล้วมันจะขึ้นเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ให้เราเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Araya Psk ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ช่องของทุกคนเติบโต แล้วก็แล้วก็โลดแล่นในโลกออนไลน์นะคะ บ๊ายบาย